อ๋อแต่ว่าปีนี้ปีชงฮะ ครับเกิดปีชวดครับ ชงเต็มร้อยเลยฮะ คือตอนนี้ก็รอตรุษจีนอย่างเดียวเลยครับรอไปแก้ชงฮะ ครับ ต้องผ่านตรุษจีนก่อนฮะตอนนี้ก็กลัวอยู่ก็ระมัดระวังตัวเป็นพิเศษเชื่อไว้ก่อนฮะไม่เชื่อก็เชื่อก็ไม่เสียหายไม่เชื่อก็ไม่เสียหายเราเชื่อไว้ก่อนก็ไม่เสียหายก็ไปปัดปัดปัดปั๊บ
สิ่งที่ได้ไปต่อใน 2026 ของยูโรคืออะไรคะ
โอ้ก็ได้ไปต่อทุกอย่างเลยนะ
สิ่งที่ได้ไปต่อ อย่างเช่น
อย่างเช่น หน้าตาดี
อันนี้คือมั่นใจว่าอันนี้คือมั่นใจเลย
ดีขึ้นเขาตามมา ตามมาอยู่เรื่อยครับผม
มันมีอยู่แล้ว
ฮะเขาตามมาเขาไม่ทิ้งเราไปไหนอยู่แล้วในเรื่องของหน้าตาดีฮะ
ปีนี้
นี่ขนาดปีชงวะเนี่ยยังหน้าตาดีอ่ะ ครับมันหน้า <laughs> มันหน้ามาจากไหนไม่รู้ตอนแรกหล่อตามมาเฉยมันหน้ามาใหม่ฮะ
อัปเดตหน่อยค่ะโปรเจกต์หลังจากนี้ ซีรีส์กับสุนจะมีให้ดูไหม
โอ้หลายๆคนก็คงจะรอกันนะครับผมก็รอเหมือนกันแต่ว่าณตอนนี้ยัง ครับ ยังครับตอนนี้ก็โฟกัสในเรื่องของ ละครที่กำลังถ่ายทำอยู่ครับผม
แสดงว่ากระแสเรียกร้องให้ยูโรกระแสเรียกร้องที่ให้ยูโรปรากฏตอนนี้จักรวาลของตัวเองที่เป็นเรื่องเดี่ยวๆ
อะไรนะครับ จักรวาล คือตอนนี้ก็ยังติดตามได้นะในเรื่องของชายทัวร์ชายแฟนคอนก็ยังมีอยู่นะครับผมก็ตอนนี้ที่ประกาศไปแล้วก็จะมีอิตาลีแล้วก็เม็กซิโกบราซิล ครับแล้วก็จะมีละแวกใกล้เคียงก็ยังมีอีกครับก็ยังติดตามสวนยูโรพร้อมไมอาโปได้อยู่ครับผมยัง
มันเกินฝันเราไหมคะกับการทัวร์ต่างประเทศของเราเอง
เกินฝันไหมก็จริงๆก็ไม่คิดไม่ฝันนะครับก็คือไม่คิดว่าตัวเองจะมีโอกาสได้ไปต่างประเทศ
อ่าฮะ เออ
ขนาดนี้ครับผมก็ได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆที่เราก็ต้องฝึกฝนตัวเองค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อืม อืม
จากที่เราไม่เคยฝึกฝนในเรื่องของภาษาเนาะ
อืม
มันได้รับโอกาสตรงนี้มามันก็เลยค่อนข้างที่จะ ท้าทายแล้วก็ยากแล้วเราต้อง ทำให้ได้แหละเพราะว่าทุกคนทำได้หมดอย่างเงี้ยเราเหลือแค่เราคนเดียว
อืม อืมอย่าง
ครับ
มันเป็นการไป
ปีนี้ปี ปีนี้ปีม้าทองเราก็แบบ โกยเงินโกยทองตั้งแต่ต้นปีเลย
อ๋อแต่ว่าปีนี้ปีชงฮะ
อ๋อเหรอ
ครับเกิดปีชวดครับ ชงเต็มร้อยเลยฮะ
100% เลยเอาเหรอ
ครับ เต็มร้อย
ชงเลย
ฮะ ครับ
เข้า ชงจริงนะชงไหม
อ่ะ
ฮะ
เรารู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นไหม
ครับเมื่อวานก็ชงทั้งคืนเลยครับ
อ่าคนละชงคนละชง
ชงกาแฟกินตอนคืนไม่หลับไม่นอนตื่นเต้น
เรา
ฮะ
ระวังตัวยังไงบ้าง
ระวังคือตอนนี้ก็รอตรุษจีนอย่างเดียวเลยครับ
อืม
รอไปแก้ชงฮะ ครับ ต้องผ่านตรุษจีนก่อนฮะตอนนี้ก็กลัวอยู่ก็ระมัดระวังตัวเป็นพิเศษ
แสดงว่าเชื่อเรื่องนี้
ก็เชื่อก็ต้องเชื่อแหละ <laughs> เชื่อไว้ก่อนฮะไม่เชื่อก็เชื่อก็ไม่เสียหายไม่เชื่อก็ไม่เสียหายเราเชื่อไว้ก่อนก็ไม่เสียหายก็ไปปัดปัดปัดปั๊บ
จะมีการจัดทริปจัดอะไร
ถึงขั้นต้องไปแก้อะไรที่ไหนไหมอ่ะ
อย่างพี่หนิงเขาก็สายมูแล้วก็ทริปสายบุญสายมูกับพี่หนิงอะไรอย่างเงี้ยมีแบบพี่หนิง
ไปแก้
ตอนนี้ยังครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่มีใครชวนก็คงต้องไปเองครับผมวัดจีนก็ค่อนข้างเยอะนะฮะ search ใน ChatGPT เอาก็ได้ครับผมว่าที่ไหนสามารถที่จะไปแก้ชงได้ ครับ
จริงๆเราก็เครียดกับเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน
ฮะดูกังวลขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่เราเชื่อประมาณหนึ่งเฉยๆครับแต่ว่าเราก็ทำเราไม่ได้เครียดขนาดนั้น สายตามันออกเหรอ
เชื่อประมาณนึงแต่ก็ทำ
ครับทำ
แต่จริงได้เช็คดวงตัวเองไหมล่ะ
ดวงไหมล่ะว่าต้องระวังอะไรเป็นพิเศษ
อ๋อไม่ได้เช็คครับแค่รู้ว่าปีชวดชงเฉยๆยังไม่ได้เช็คเดี๋ยว
แต่ว่าพอ
ถ้าคุณพี่ถามอย่างเงี้ยเดี๋ยวจบนี่
ต้องไปละ
ครับต้องถาม
อันนี้ข้ามปีมาหลายวันแล้วมันมีอะไรที่แบบเฮ้ยที่เป็น
เออ
เหตุการณ์ต่าง
สัญญาณอะไรเตือนเราบ้างยัง
ยังไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหม
ยังไม่มีผมคิดว่ามันเริ่มชงหลังตรุษจีนมาฮะ
อาจจะไป
ใช่ใช่ตอนนี้ยังไม่ชงตอนนี้ยังแบบโปร่ง
เออยัง
ครับอีก
แสดงว่าเราเช็คแล้วเราเช็คแล้วที่ผ่านมามันยังไม่มีอะไรที่แบบ เอ๊ะอะให้เราแบบว่าเอ้ยใช่เปล่า
อ๋อยังไม่มีครับยังไม่มีครับยังสะดวกสบายใช้ชีวิตคล่องแคล่วปลอดโปร่งมีความสุข
ได้ อ่า
ครับผม
แบบนี้ต้องวางแผนเลยไหมว่าแบบเออไปแก้ชงที่ไหนให้ตัวเองสบายใจจะได้ไม่กังวล
อ๋อคงไม่ได้ขนาดนั้นก็คงจะวัดที่เขา เลื่องลือกันหรือว่า search ในเน็ตใครเขาไปแก้ชงกันที่ไหนก็อาจจะไปที่นั่นประมาณนั้นครับไม่ได้จริงจังเหมือนผู้จัดการผมขนาดนั้น ถ้าเขาชอบไป แก้ชงคนอื่นเขาวัดเดียวผู้จัดการผมไป5วัด
อ๋อ
<laughs> ผมวัดเดียวพอแล้วฮะ
ๆเออแล้ว
แต่บางคนเขาชงแล้วดีนะของเราแบบเออมันมีชงแล้วดีด้วยนะ
อ๋อเหรอ
เออ
มันเหมือนกับเบญจเพสดีเบญจเพสอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อผมก็หวังว่าอาจจะให้เป็นอย่างนั้นครับ
เออเรามีของแบบพวกเป็นเครื่องรางอะไรพกติดตัว
ตามความเชื่อ
ไม่แต่ก่อนเคยมีฮะเดี๋ยวนี้ไม่เดี๋ยวนี้ชอบเดินตัวเปล่า
เออเพราะว่า
แต่ สะดวกสบายฮะแต่ว่าถ้ามุติปีชงเนี้ยถ้ามุติมันเกิดเหตุการณ์อะไรก็อาจจะต้องกลับมาพก
เออเช่นอะไรบ้างที่เราแบบพกอะไร
ครับ โอ้ยผมพกเยอะแต่ว่าผมพกในเรื่องของศาสนาพุทธ
เออพญานาคอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เป็นพระแล้วก็จะเป็นในเรื่องของพวกเบี้ยแก้อะไรอย่างเงี้ยก็มีปลัดขิกก็มี
เออ
เออ
ใช่ก็จะพกพวกนี้อยู่
ทางผู้จัดการแนะนำบ้างไหมคะแบบไปถึงว่าแบบให้แบบของยึดเหนี่ยวจิตใจเราเพราะว่าเราก็เดินทาง
เยอะ ผู้จัดการจะพกแต่ปลัดขิกอย่างเดียว
อ่า
ใช่แต่ผมจะพกในเรื่องของเบี้ยแก้ด้วยอะไรด้วยครับครับ
เออ เออ
<laughs> กอดอกแล้วเครียดแล้วเครียดแล้ว <laughs> ฮะ
ก็เอาเป็นว่าปีนี้ก็ขอให้มีชงดีแล้วกันเนาะ
เออ
อย่างนั้นไหม
ครับขอครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ฮะ
อย่างปีนี้สิ่งที่ได้ไปต่อใน2026ของยูโรคืออะไรคะ
โอ้ก็ได้ไปต่อทุกอย่างเลยนะ
สิ่งที่ได้ไปต่อ อย่างเช่น
อย่างเช่น หน้าตาดี
เออ
อันนี้เรามั่นใจแล้วอันนี้คือมั่นใจเลย
ดีขึ้นเขาตามมา ตามมาอยู่เรื่อยครับผม
อยู่แล้ว
เออ
ฮะเขาตามมาเขาไม่ทิ้งเราไปไหนอยู่แล้วในเรื่องของหน้าตาดี
เออ
ฮะ
ปีนี้
นี่ขนาดปีชงวะเนี่ยยังหน้าตาดีอ่ะนี่คิดอยู่เหมือนกันเออ
เออ ปีนี้หล่อกว่าปีที่แล้ว
ครับตามมาแล้วก็เพิ่มขึ้นด้วยฮะ
เออเออเออ
เกิดการพัฒนาในเรื่องของความหล่อ
อันนี้ก็คือส่องกระจกก็คือเห็นเลยว่าแบบหล่อขึ้นแบบมันประจักษ์
มันประจักษ์ประจักษ์ชัดเจน
ชัดเจนเถียงไม่ได้
ครับไม่รู้จะพูดคำไหนเหมือนกัน <laughs> ฮะ
เพราะมันแล้ว
ครับ
ความมั่นใจด้วยมันที่ได้ไปต่อความมั่นใจ
ความมั่นใจครับมั่นหน้า <laughs> มั่นหน้ามาจากไหนไม่รู้ตอนแรกหล่อตามมาเฉยมั่นหน้ามาใหม่ฮะ
หล่อแล้วสาวหมวยก็ยังเป็นสเปคเหมือนเดิมไหมคะ
แต่ว่า
อะไรนะฮะ
สาวหมวย
สาวหมวย
ยังเป็นสเปคเหมือนเดิมไหมสเปคเราเป็นยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
ผม สเปคเราเป็นยังไงต่อไปเหรอ
ไม่ต้องมองหน้าพี่คนนั้นแล้วตอบนะ ไม่ต้องมองหน้าพี่คนนั้นแล้วตอบเดี๋ยวเขาเขิน
ผมไม่มีสเปคอะสิ
อ่า
ใช่ครับ
ไม่มีหรอ
จริงๆด้วยวัยของเรามันยากไหมกับการเลือกสเปคหรือต้องการหาคนที่แบบจริงใจหรือแบบคุยรู้ตัวลงตัวอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่มีโอกาสได้คุยกับใครเลยครับ ใช่ก็
พี่โสดไหม
ที่อะไรนะ
เราเล่น เราเล่น
<laughs>
ไม่แล้วแบบ
เออแบบ
แล้ว สวยสายฝอ หน้าไทยตัวสูงหรืออะไรเงี้ย ชอบแบบไหนอ่ะ
ชอบแบบไหนเหรอ ก็ชอบสูงสูงก็ได้
อ่า
ครับ
ก็ได้
ชอบสูงสูงสูงก็ได้
เอานิสัยใจคอเหรอคะเราชอบผู้หญิงแบบไหน
ฮะ นิสัยใจคอเหรอ
อ่าเก่งหรือว่าแบบ
ตอนนี้ไม่
ไม่
ยังครับ
ไม่โฟกัสเรื่องความรักเลยตอนนี้
ครับเพราะว่าตอนนี้งานก็ไม่มีให้โฟกัสเหมือนกันตอนนี้ว่าง
อุ้ยปีนี้เรางานเยอะนะหลากหลายด้วยอ่ะ
<laughs> โอ้ครับขอบคุณครับ ครับก็มีเรื่อยๆครับผมก็มีละครเดี๋ยวจะมีซีรีส์มั้งก็รอติดตามครับ มีภาพยนตร์ครับ
นี่เหรอมีงานเดี๋ยวละครก็ต้อง ถ่าย
ครับใช่ฮะ
จากเทศกาลดนตรีผู้จัดการเพิ่งม่วนจอยเฟสไปพี่ก้องพี่เบิ้ลก็จัดไปแล้วอะไรเงี้ยเรามี plan ไหมแบบกับเข้มกับยูโรจะจัดเป็นโปรเจกต์ต่างๆคอนแบบ festival อะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ได้มีบารมีที่จะจัดงานได้ขนาดนั้นนะครับ
ผู้จัดการเขาจัดนะ
ผมยังเป็นเด็กเลยเนี่ย เขาบารมีสูงฮะ ใช่ครับผมยังเป็นเด็กตัวเล็กๆที่แบบมีโอกาสถ้าใคร
อืม อืม
จ้างงานก็อาจจะไปร่วมงานถึงขั้นจัดงานก็อาจจะยัง
อืม อืม
ครับไม่ถึงขั้นนั้นครับ
ก็ไปร่วมจอยก่อน
ไปร่วมจอยก่อนครับไปแสดงความยินดีของแต่ละท่านไม่ว่าจะเป็นพี่ก้องพี่เบิ้ลรวมถึงคุณตั้มอะไรเงี้ยครับก็จัดกันเริ่มเติบโตกันเป็นผู้ใหญ่แล้วเริ่มร่ำรวยร่ำซำกันแล้ว
มันมีภาพ เออ มันมีลุคหนึ่งที่เขาแชร์กันแบบว่าลุคกล้าวใจมากเสื้อยืดหนวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แอบเห็นในโซเชียลไหมแบบแฟนๆเขาแบบชื่นชมแบบ
ครับก็
ลุค
ไปเป็นลุคสบายๆแล้วกันเราถือว่าเราไปเที่ยวเราไปพักผ่อนเนาะคือพอดีผู้จัดการผมจัดงานเงี้ยเราก็ไปชิลๆไปขำๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้แต่งตัวอะไรมากแต่ ก็ขอบคุณแฟนๆแล้วกันที่ชื่นชอบในความธรรมชาติครับผมก็ขอบคุณมากครับ
แต่ละปีผ่านไปเร็วมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกช่วงเวลาทุกนาทีของทุกๆคนนะคะ เรียกว่ามีแต่เงินทองที่งอกเงย มีแต่ความสุขที่งอกเงยตลอดเวลาเลยนะคะ ขอให้ปีต่อไป ตลอดไปเป็นปีที่ดีๆของทุกคนค่ะ
ค่ะปีใหม่แล้วอวยพรไปขอพรให้ตัวเองหนึ่งข้อขออะไรคะ
ขอให้มีเงินใช้ไม่มีวันหมดค่ะ <laughs>
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ